สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่ ร้านขนมหวาน บ้านสวนภูนะครับ ซึ่งก็จะเป็นร้าน กาแฟแล้วก็ร้านเบเกอรี่นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ ติดติดกันกับร้านส้มตำ วี ไอ พี ตรงนี้นะครับ ร้านขนมหวาน บ้านสวนภูก็จะอยู่ฝั่ง ทางด้านซ้ายมือนั่นเองครับ อันนี้นะครับป้ายร้านขนมหวานบ้านสวนภูนะครับ เดินเข้ามาก็จะมี อาอาคารสวยๆอยู่สองหลังนะครับหลังทางด้านซ้ายมือ และหลังทางด้านขวามือนะครับ ตัว จุดสั่งอาหารและเครื่องดื่มจะอยู่ที่ด้านขวามือนะครับ โอเคครับบริเวณด้านหน้าของร้านนะครับ ก็จะเป็นป้ายบอกทางต่างๆนะครับสั่งเมนูเครื่องดื่มตรงนี้นะครับมุมถ่ายรูปให้ไปทางด้านซ้ายมือนะครับบ้านหลังที่อยู่ซ้ายมือชื่อว่าบ้านเนเวีย บ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านเนวานะครับแล้วก็มีมุมปิกนิกและก็ลานน้ำพุด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เป็น ลานด้านหน้าของร้านนะครับ โอเคแล้วก็จะมีมุมปิกนิกที่อยู่ทางด้าน ขวามือตรงนี้นะครับ โอเค เนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมา ชิลๆนั่งชิลๆร้านเปิดถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับสามารถที่จะ มา รับประทานเบเกอรี่อร่อยๆแล้วก็กาแฟ ได้นะครับ ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีนะครับเวลาประมาณหกโมงยี่สิบนาทีไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่ามาช่วง กลางวันนะครับแดดร้อนก็อาจจะต้องเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในบ้าน โอเคครับ เข้ามาข้างในก็เป็นห้องแอร์นะครับผม แล้วก็มี การตกแต่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าม่านสีขาวนะครับ แล้วก็ประดับด้วยต้นไม้ เขียวๆ แล้วก็ มี อุปกรณ์ตกแต่ง เป็นขนมปังเอาไว้สำหรับให้ แขก มาถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าก็ไม่มีลูกค้านะครับ ผมก็เลยสามารถที่จะ อัดคลิป อัดคลิปได้นะครับ ช่วงกลางวันก็จะมีลูกค้านั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็น บริเวณที่ไว้รองรองรับลูกค้านั่นเองนะครับ ความพิเศษของอาคารหลังนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือ จะมี ห้องใต้หลังคานะครับ จะมีห้องใต้หลังคา ถ้าสมมติเราถ่ายรูปกับมุมต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะเนี่ยอะไรครับ ขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา แล้วก็ไปถ่ายรูปอยู่ด้านบนได้นะครับ สามารถที่จะขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ ในวันปกติก็อาจจะมีคนเยอะนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นวัน อ่า อ่า ขอโทษครับ วันเสาร์อาทิตย์อาจจะมีคนเยอะนิดนึงนะครับ ช่วงวันปกติอาจจะมีคนน้อยเนาะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลา กลางวันคนก็จะเยอะ แต่ช่วงค่ำๆตอนเนี้ยหกโมงเนี่ยก็จะเริ่มคนน้อยแล้วนะครับ แล้วก็ พิเศษสุดก็คือช่วงเย็นก็จะมีเนี่ยครับเปิดไฟ อ่า มีการเปิดไฟ อย่างสวยงามนะครับ โอเคนะครับ ใครมีโอกาสแวะมา พักผ่อนนะครับ ที่จังหวัดสกลนครก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน ขนมหวานบ้านสวนภูนะครับ ขนมหวานบ้านสวนภูนะครับ แวะมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ มีวิว มีจุดถ่ายรูปสวยๆทั้งด้านในด้านนอก ไว้บริการอยู่นะครับ แล้วก็ทาน เค้กอร่อยๆ แล้วก็กาแฟอร่อยๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม